คนก็ให้สูตรมา
อ๋ออันนี้อัน
เราไม่ได้ทำมุก
อ๋ออันนี้แล้วแต่สูตรของเรา
ต้องน้ำต้มนะเออต้มน้ำไว้ให้มันต้มน้ำมาให้เดือดเลยอ่ะเราไว้คื
อืม เออแล้วก็เอา
คืนหนึ่งเอาไว้คืนหนึ่งอ่ะแล้วค่อยมาเอาน้ำน้ำต้มของเรามาใส่ยานาง
เออ อืม น้ำน้ำต้มให้มันเย็นก่อนใช่ไหมครับเออ
ใช่ให้มันเย็น
เอออันนี้คือสูตรใช่ไหม
ถูกต้องรอ
ไม่ กินแล้ววันละสี่ใช่ไหม
วันละสี่เชื่อบุตรเนี่ยเฮ้ย
ก็คือ
พอบวกเนี่ย
ผมเป็นลูกเงียวนะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ซอยสีลมยี่สิบนะครับ ตลาดวัดแขกนะครับหน้าร้านสมุนไพรนะครับ เอ่อร้านนี้ขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น <laughs> น้ำมะพร้าวใช่ไหมครับ
ถ้าน้ำมะพร้าว
คือหลักๆแล้วมีอะไรครับผม
น้ำมะพร้าวมันก็ดีหลายอย่างครับดีหลายอย่าง
มี สมุน <laughs> เปิดเปิดปากก็ได้เปิดปากก็ได้ อ๋อ
มันก็ดีหลายอย่างนะน้ำมะพร้าวเราอ่ะ
เออได้ข่าวว่าวันละเท่าไหร่นะ
วันละสี่เจ้าพูดแล้ว
สี่ สี่ <laughs> ลูกเงี้ยวเหรอลูกเงี้ยวเป็นวะ
อะไรเขียว
ลูกเงี้ยว <laughs> โอ้นี่นี่บอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย จ้า
แป๊บหนึ่งมีเอ่อ
งานมีอ่า
มีเอ่อ
มีกระเจี๊ยบอันเนี้ยอันนี้ก็เออนี่ก็สมุนไพรเขาเกินได้เนี่ย
กระเจี๊ยบเนาะครับเนาะโอ้อันนี้ ขวดขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดละสิบบาทจ้าขวดละสิบบาท
ขวดละสิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับก็คือ
แล้วก็อ่า
เอ่อน้ำเก๊กฮวยนะเป็นหลักแล้วแล้วพิเศษ
อันนี้เจ๊กฮวยเจ๊กฮวย อันนี้สุดยอดนี่นี่สุดยอด
พิเศษนี่คือว่าอันนี้
อันนี้สุดยอดของเราคือน้ำยะนาง
<laughs> ไหนไหนไหนขอดูขอดูหน้า
ต้องน้ำยะนางของของตาเสียบนะเออ
เอออันนี้เขาว่าเขาว่ามันเป็นยาใช่ไหมครับ
เป็นยาสาร้พัดเลยเนี่ย
โอ เออรักษารักษา
อ่ะแก้ไม่ได้
รักษาได้ทุกโรค
<laughs>
อ่ะ
ยกเว้นโรคซับจางอย่างเดียว
นาน
โอ้ ครับผม
เออ
อันนี้
สมุนไพรนี่เรา
อันนี้อันนี้คือน้ำใบยะนางนะครับน้ำใบยะนางบางคน
น้ำใบยะนางเออ
บางคนก็เคยได้ยินเอ่ออะไรสรรพคุณนะครับ
ใช
คือช่วยในการส่วนมากก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับการขับถ่ายอะไรพวกนี้น่าจะดีนะ
่ ต้องครับอู้หลายๆอย่างนะนี่
มีไฟเบอร์นะครับอัน
แต่ถ้าพูดถึงได้ไอ้ไอ้
อ่า
นี้อันนี้
นี่ไอ้นี่ล้าง
เนี่ยนะดูดู
อันอันนี้คือสรรพคุณนะครับ
ล้างล้างล้างสารพิษได้สบาย
นี่กดจากคอมเลยเนี่ย
สรรพคุณนะครับผมก็คือ
เออสรรพคุณของยะนาง
น้ำใบยะนางนะครับอันนี้
จ้าสรรพคุณ
อันนี้อันนี้ร้านนี้มีขายนะครับขวดละขวดละ
ใช่เราต้องทำให้ถูกหลักด้วยนะ
เออ
ต้องชั่งด้วยย่านางนี่เท่าไหร่
อ๋อ
แล้วน้ำต้มเท่าไหร่
อ๋อคือ
ต้องล้างย่านางให้สะอาด
บ่แม่นว่าขั้นมั่วนะครับ
ครับไม่ใช่มามั่วนะ
<laughs>
เขาให้นี่เนี่ยมีคนก็ให้สูตรมา
เออ อ๋ออันนี้อัน
เราไม่ได้ทำมุก
อ๋ออันนี้แล้วแต่สูตรของเรา
ต้องน้ำต้มนะเออต้มน้ำไว้ให้มันต้มน้ำมาให้เดือดเลยอ่ะเราไว้คื
อืม เออแล้วก็เอา
คืนหนึ่งเอาไว้คืนหนึ่งอ่ะแล้วค่อยมาเอาน้ำน้ำต้มของเรามาใส่ยานาง
เออ อืม น้ำน้ำต้มให้มันเย็นก่อนใช่ไหมครับเออ
ใช่ให้มันเย็น
เอออันนี้คือสูตรใช่ไหม
ถูกต้องอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาจะมามั่วมั่วซั่วไม่ได้นะ
อืมแต่ยานางนี่สดสดเลยเป็นสมุนไพร
เออ อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองทำเองผมทำเอง
เอออันนี้น้ำใบยะนางนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยยานางตาเตีย
ก็คือ ผมก็กินประจำนะถือว่าดีนะครับ
ใช่
แก้สารพัดโรคนะครับอันนี้คือสรรพคุณนะครับ
เบาหวานนี่สุดยอดนะ
เบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็
อ่า โอเค
ที่สำคัญคือน้ำมะพร้าวเป็นวะ
ครับผม นี่ ของดีอยู่ดีเนี่ย
หน่วยจัก
ของดีอยู่นี่จ้า
อ๋อครับผมหน่วยหน่วยจักบาทครับพ่อค้า
อันนี้หน่วยละสามห้า
สามหานะครับผมก็คือ
เออตอนนี้สามใบโล
กินแล้ววันละสี่ใช่ไหม
วันละสี่ เชื่อบุตรเนี่ยเฮ้ย
ก็คือ
พอบวกเด้อ
ผมเป็นลูกเงียวนะ โอเคครับวันนี้
จ้า
วันนี้มาอยู่ที่ร้าน ชื่อชื่อร้านนั้นก่อนครับร้านนี้
จ้านี่ละ
ร้านชื่อคนขายชื่ออะไร
คนขายสืบตะสะเถียร
อ๋อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไว้แล้วกันนะครับ
อ่า เบอร์โทรได้ได้
ได้ได้ได้โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้า